สวัสดีค่ะ วันนี้มีของกินอร่อยอร่อย มาโชว์อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกือโป๊ะค่ะ เป็นข้าวเกรียบสด ซึ่งผลิตที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ กือโป๊ะนี่ค่ะ นี่คือโป๊ะที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มในจิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ นะคะ จิ้มน้ำจิ้มนี้ก็จะเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากๆนะคะ กือโป๊ะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ผลิตจากเนื้อปลาทะเลแท้ๆนะคะ เป็นของทานเล่นได้อร่อย นี้เป็น ลักษณะของกือโป๊ะนะคะ ซึ่งได้ทอดไปแล้วหนึ่งแท่งค่ะเนี่ยคะที่ร้านพี่ทิพย์ก็จะมีขายกือโป๊ะด้วยนะคะ นี่กือโป๊ะนะคะ ก็บรรจุในถุงซีลสุญญากาศนะคะ2แท่ง ทอดไปแท่งหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ1จานนะคะ นี่คือทานกันไปแล้วด้วยนะคะ อร่อยมากนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้คือลักษณะการหั่นนี้เราจะหั่นแบบให้เป็นยาวเล็กๆ หรือว่าบางๆ หรือว่าหนาๆก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ผลิตจากเนื้อปลานะคะ ผลิตจากเนื้อปลาทะเลแท้ๆ คือโป๊ะ พอดีทอดไม่ได้ทอดทีละชิ้นนะคะ หั่นไปแล้วก็ใส่ไปทีเดียวเลย นะคะ อร่อยค่ะ ก็จะจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ ก็ทานได้เลย เหมาะสำหรับ ทาน เหมาะสำหรับทานเล่นในครอบครัวนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ สนใจนะคะ ทักมาได้ที่ Facebook ร้านทิพย์นะคะ หรือว่า Line แอดพิมพ์แอดแล้วก็ RANTIP นะคะ เพิ่มเพื่อนร้านทิพย์ในทาง LINE อร่อยค่ะ เป็นที่นิยมทานกันมากนะคะ แถวภาคใต้เรา ใครยังไม่เคยลองก็ทดลองซื้อไปทานกันได้นะคะ ราคาถุงละ 40 บาท นี้ราคาส่งนะคะ นะคะ กือโป๊ะค่ะ กือโป๊ะของดีของอร่อยจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ลองดูนะคะ กือโป๊ะค่ะ อร่อย โอเค ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ